สวัสดีนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็ จะมาแจกปลั๊กอินเปียโนกันบ้างครับเพื่อนๆครับผม ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะเพื่อนๆก็สามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Severe Piano นะเพื่อนๆครับผมนี่นะ ตัวต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นเจ้า Electric Piano นะครับเพื่อนๆตัวที่3เนี่ยก็จะเป็น Scarlett London Piano นะเพื่อนๆครับผมเนี่ย แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น ตัวนี้จะเป็น Upright Piano นะเพื่อนๆซึ่งสามารถนำไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เมื่อเรา โหลดมาแล้วนะเพื่อนๆก็จะไปอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะเพื่อนๆครับผมนี่นะ จากนั้นเพื่อนๆทำการนะครับเลือกเหมือนเดิมนะนี่นะคลิกขวาเลือกเป็น Extract to เหมือนเดิมนะ ทั้ง4 ปลั๊กอินเลยนะเพื่อนๆครับนี่นะก็เลือกเป็น Extract to เลยนะครับทีนี้นะครับ เมื่อเรา แตกไฟล์มาเสร็จแล้วจะได้4โฟลเดอร์อย่างนี้นะเพื่อนๆครับผม ก็เข้าไปที่ CV Piano นี้ก่อนนะครับนี่นะเราคลิกซ้ายไปเลยนะเพื่อนๆครับ ซึ่งให้เพื่อนทำการติดตั้งก่อนครับตรงนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีปลั๊กอินมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะนำปลั๊กอินไปวางนะครับเพื่อนๆครับผม ซึ่งอันดับแรกเพื่อนก็ทำการติดตั้งเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับ เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม yes ไปนะเพื่อนๆครับ นี่นะครับตรงนี้กดปุ่ม next ไปเลยนะครับผม ตรงนี้กดปุ่ม I agree นะครับแล้วกดปุ่ม next นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับข้างบนนี้นะครับให้เพื่อนๆกดตรงปุ่ม browse นี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เลือกเป็น Reaper นะเพื่อนครับก็เลือกไปที่ Program Files x86 นะครับผมนี่นะ จากนั้นก็หา Reaper นะเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ Reaper เลือกเป็น VST นะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคไปนะครับแล้วกดปุ่ม next เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้นะก็กด next ไปนะครับผม จากนั้นก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาทำการติดตั้งนะครับเพื่อนๆครับผมซึ่งก็จะติดตั้งเจ้า Microsoft Visual C บวกให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมซึ่งต้องเปิดเน็ตในการติดตั้งนะครับเพื่อนๆนี่นะก็รอแป๊บหนึ่งนะเมื่อเสร็จแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกออกไปเลยนะเพื่อนๆผมนี้แล้วกดปุ่ม Finish ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆทำการนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะ ย่อหน้าต่างสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เปิดหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็ตรงไดซีนี่นะครับเดี๋ยวย่อหน้าต่างอีกสักนิดนึงนะครับนี่นะ ก็เข้าไปที่ Program Files x86 นะครับเพื่อนๆไปตรง Reaper นะครับเพื่อนๆครับไป VST นะครับ จากนั้นนะครับผมตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับก๊อปปลั๊กอินตรงนี้นะครับคลิกขวาเลือกเป็น copy มาเลยนะครับแล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ กด paste วางไปเลยนะครับผมนี่นะ กดปุ่ม continue ไปเลยนะครับ นี่นะครับปลั๊กอินก็มาแล้วก็เมื่อกี้ซ้ายไปดูนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับย้อนกลับมาที่เดิมนะ เราก็ถอยกลับมานะครับนี่นะถอยกลับมาตรง ตัวนี้นะครับ Electric Piano ที่เราแตกไฟล์มาเพื่อนๆก็ ให้ทำการนะครับนี่นะถ้าเกิดเราเข้าไปอีกก็ได้นะครับเพื่อนผมเนี่ย แต่ว่าในที่นี้นะครับ เราจะทำการก๊อปมาทั้ง 3 ตัวเลยนะ นี่นะครับทั้ง Electric Piano Scarlet London นะครับ แล้วก็ VS Upright ก็คลิกขวาเลยนะ3ตัวแล้วก็เลือก Copy หรือเลือก Cut มาก็ได้นะเพื่อนๆครับผมนี่นะ ผมเลือก cut มาก็ได้สมมตินะครับ ก็มาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างกดปุ่ม paste ไปเลยนะครับผม ที่คือหมายถูกนะครับ แล้วกดปุ่ม continue ไปเลยนะครับผม นะครับก็รอสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆครับผม นี่นะก็จะเข้ามาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเข้ามาแล้วเมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็ เข้าไปเปิด Reaper เลยนะเพื่อนๆครับผมนี่นะ แล้วก็ให้ทำการกดปุ่ม Option นะ Preference นะครับ เลือก VST แล้วก็ Edit นะครับ ไป Add มานะครับ ได้ C Program Files x86 Reaper VST นะครับ จากนั้นให้ทำการ Clear Cache and Rescan ไปหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ยังมีปลั๊กอินเปียโนอีกหลายตัวนะเพื่อนๆที่จะนำมาเสนอนะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาสอนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาแจกนะพักหลังนี้จะมาแจกปลั๊กอินมาแจกพวกเอฟเฟกต์ต่างๆจะเป็นส่วนมากนะเพื่อนๆ เพราะว่ามีเยอะนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปเลือกใช้กันได้เลยนะครับ เราก็เลือกเฉพาะตัวที่เราชอบหรือว่าตัวที่เราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ก็จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีสเปคคอมที่ไม่แรงมากนะครับ ก็จะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสเปคคอมที่แรงๆแล้วก็อาจจะใช้ตัวที่มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับผมเมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม apply แล้วก็โอเคไปเลยนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะ จากนั้นนะครับกดปุ่มนี่นะสีแดงๆนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าสร้างไปเรียบร้อยแล้วนะ เป็น นี่นะก็เป็น Room Port ก็เป็น all channel ไปนะเพื่อนๆจากนั้นกดปุ่ม fx ไปเลยนะครับผมนี่นะ ตรง new นี่นะเพื่อนๆก็ตัวแรกก็คือ CV Piano ตัวนี้นะเพื่อนๆก็คลิกแล้วเลือกมันเลยนะเพื่อนๆแบบนี้นะ ก็จะได้หน้าตามาแบบนี้นะ ตอนนี้เขากำลัง run preset เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้จะขึ้นมาเรียกว่า CV Piano นะถ้าตรงนี้เป็นไม่ขึ้นมาแสดงว่า มันใช้งานไม่ได้นะเพื่อนๆลองกดดูนะ นี่นะผมเดี๋ยวผมขยับมานิดนึงนะดูแถบตรงนี้นะ เห็นไหม นี่แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆผมเนี่ย ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอานิ้วไปกดที่แป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะเพื่อนๆครับ ก็นี่นะ ตัวนี้อาจจะไม่ได้นะเพื่อนครับเดี๋ยวนะ โอเคนะนี่คือ CV Piano นะผม เดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆครับผมก็กดปุ่ม Add เข้ามานะครับ ตัวต่อมาเป็น Electric Piano นะเพื่อนๆครับผมนี่นะกดปุ่ม Add เข้ามานะครับ ถ้าเกิดเสียงออกแล้วนี้แสดงว่าถือว่าใช้งานได้แล้วนะเพื่อนๆนะผม นี่นะ เจ้า Electric Piano เพื่อนๆสามารถ ใช้นิ้วมากดที่แป้นคีย์บอร์ดของเราได้นะครับเพื่อนๆผมเนี่ยเห็นไหม สามารถเล่นเปียโนได้เลยนะเพื่อนๆผมนี่นะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกตรงนี้ได้นะตรงนี้เป็น Electric One เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่นะเขาจะ run แป๊บหนึ่งนะจะเป็น Electric 2 นะ ลองกดลองใช้นิ้วเล่นดูนะเพื่อนๆนะ เสียงมันจะใสขึ้นนะ ลองกดดูนะเพื่อนๆนะ ว่ามันมีกี่ตัวนะรู้สึกว่าเขาจะมีมาให้แค่2ตัวนะเพื่อนๆครับ Electric 1 กับ Electric 2 นะเพื่อนๆนะผมนี่นะ ซึ่งพวกนี้ก็สามารถปรับค่าต่างได้นะเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะคลิกซ้ายค้างลากนะเพื่อนๆผมเนี่ย เพิ่มความเร็วเพิ่มความช้าปรับ reverb ได้หมดนะเพื่อนๆนี่นะคลิกซ้ายค้างก็ลากนะครับผมเนี่ยฟิลเตอร์ก็ได้นะเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะปรับ pan ปรับ gain ได้หมดนะ อันนี้ผมใช้นิ้วเล่นที่เป็นคีย์บอร์ดนะเพื่อนๆครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยนะเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวผมจะ add เข้ามานะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า เมื่อกี้นี่เป็น CV Piano Electric ไปแล้วนะต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ Scalot London นะเพื่อนๆผมก็กด add มาเลยนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถปรับนี่นะครับคลิกซ้ายค้างปรับเสียงให้มันดังได้นะ นี่นะครับสามารถกด เพื่อนๆสามารถใช้นิ้วกดที่แป้นคีย์บอร์ดได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะมีเสียงกดนะ เห็นไหมเราใช้เมาส์เอาก็ได้นะ โอเคนะเพื่อนๆครับผมนี่นะ ตัวต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆกดปุ่ม add เข้ามาเลยนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นนี่นะครับ Upright Piano นะเพื่อนๆครับผมนี่นะก็ add เข้ามาเลยนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะ ถ้าเสียงออกนี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็สามารถใช้นิ้วที่แป้นคีย์บอร์ดกดได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีเสียงกดที่แป้นคีย์บอร์ดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้แบบ ไม่ต้องใช้เสียงจะไม่มีเสียงกดย้อนกลับมาก็กดตรงนี้นะครับ Electric Piano นี่นะเพื่อนๆผมนี่นะ เห็นไหมฮะ ก็สามารถใช้งานได้นะนี่นะปรับเป็น เลือกเป็น Electric One นะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้กันดูนะครับ ก็เป็นปลั๊กอินที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งผมก็จะค่อยๆทยอยแจกนะยังมีปลั๊กอินอีกหลายตัวเลยอีกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับ รวมไปถึงเจ้า Electric Piano นะที่มันสเปคมันสูงกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ยังมีเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยแจกไปนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเลยนะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ EP หน้าเลยนะครับเพื่อนๆครับผมสำหรับ EP นี้ก็คงจะไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับ